สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราบริษัท Toei kogyosho นะครับ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำบริษัทนะครับ
ครับสำหรับบริษัทพวกเรานี่ผลิต เกี่ยวกับ เอ่อเหล็กชั้นวางของนะครับ ตามโรงงานตาม ห้างใหญ่ๆต่างๆ ตามโกดังต่างๆนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ ใช้ในการทำงานนะครับ จะมีเครื่องเชื่อม เครื่องไฟฟ้าสถิต แล้วก็ตู้อบนะครับ ตู้อบสี เอ่อสำหรับงาน นอกสถานที่นะครับงานนอกสถานที่ส่วนมากคนไทยจะไม่ไม่ไม่ได้ไปทำนะครับ ส่วนมากจะเป็นคนญี่ปุ่นไปครับ
ก็บริษัทเรานะครับมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คนครับ มี โอ ที เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใหญ่ถ้ามีก็มีเยอะเลยนะครับ ถ้า ไม่มีก็ ยาวไปเลย ครับ โอ ที วันหยุดก็เคยได้ยินมาบ้างนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยโดนเรียกออกไปสักทีหนึ่งเหมือนกัน ถ้ายุ่งๆก็อาจจะโดนเรียกไปนะครับ บริษัทมีมีคนไทย ห้าคนนะครับ แล้วก็มีคนญี่ปุ่น ไม่มีเวียดนามหรือว่าฟิลิปปินส์อะไรนะครับผม
ครับ สำหรับ ทางบริษัทนะครับ มีจักรยาน ไว้ให้ใช้ เพื่อที่จะปั่นไปทำงานนะครับ จากจากบ้านไปบริษัทก็ประมาณ สิบห้า นาทีครับ ปั่นจักรยาน ส่วนร้านสะดวกซื้อแถวบ้านมีครับ มีเซเว่น มี ลาวสัน มีซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ไว้ไว้ไว้ซื้อของของกินของใช้ทั่วไปครับ
ครับสำหรับทั้งบ้านและบริษัทครับมี Wi-Fi ให้ใช้ครับ เอ่อตอนนี้ครับพักอาศัยอยู่บ้านหนึ่งหลังครับอาศัยอยู่กันห้าคนครับ มีห้องมีห้องแยกก็มีครับห้องรวมก็มีครับ ครับ สำหรับทีมฟุตบอลครับบริษัทก็มีครับ ตอนนี้ฝึกซ้อมกันอยู่ครับเตรียมแข่งครับ ครับผม
ครับสำหรับผม เมืองที่เราอยู่ชื่อเมืองนาคาสึชิ จังหวัดโออิตะครับ เมืองนาคาสึชิมีประชากรประมาณ แปดหมื่นสองพัน คน และก็มีแหล่งท่องเที่ยว ที่ มีชื่อเสียงคือ ท่านที่อยู่ในธนบัตรแบงค์ หนึ่งมังเยน และก็ มีนาคาสึโจ และก็ ฮาจิเมงซัง และเป็นเมืองที่เงียบสงบครับ และใครที่สนใจ จะไปตกเบ็ดหรือ ไปเที่ยวเราก็มี หัวหน้าพาไป ครับ ส่วนใครที่ชอบสนใจในการเรียนภาษาญี่ปุ่น ในเมืองของเราก็มีที่ สมัคร เข้าเรียนครับ ขอบคุณครับ
まずは入荷した鋼管などの材料を図面通りの寸法に切断したり穴を開けたりします。次に組み立て作業を行います。組み立て工程は大きく分けてに工程あります。最初にラックの主柱に取り付く部品を組み立てていきます。ロットの大きさはじゅっぽんくらいからごひゃく、ろっぴゃくほんとオーダーによって様々ですが、いずれも専用のジグを用いて組み立てを行います。最初の工程で組み立てた柱にラチス、棚などを組み込んでラックフレームの形状に組み立てます。ラック製作はスタッカークレーンとの取り合いがあるので、シビアな精度が要求されます。自工程での縮みなども考慮して組み立て寸法を決定します。組み立て完了したラックを本溶接していきます。本溶接は半自動アーク溶接で行います。溶接をする順序や溶接熱量によって熱歪みの具合が変わりますので、工場長や品質管理課長とよく相談の上、溶接順序を決定します。溶接ラインでは最多でごめいが同時に本溶接をすることができます。本溶接が完了したラックを塗装します。当社の塗装は焼き付け塗装です。塗装をする前にラックについた油や汚れ、スパッタなどをきれいに取り除きます。それから塗装ブースにて塗装を行います。当社の塗装ラインは溶剤塗装、粉体塗装のいずれも対応可能になっています。溶剤塗装であればひゃくごじゅうどでじゅうごふんかん、粉体塗装であればひゃくきゅうじゅうどでじゅうごふんかん乾燥炉にて焼き付けを行います。
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาทำงานด้วยกันนะครับ
มาทำงานด้วยกันนะครับ